ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายก็จะมานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้นะ วันนี้อะ มานั่งสมาธิอยู่เนี่ย ต้นกระบก แล้วก็ ก้อนหินใหญ่สองก้อน อันนี้ ยายจะมานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอยู่บ้านหลายวัน เอฟซีก็อาจจะเบื่อ เบื่ออะไร เบื่อผ้าสาก หลังเห็นแต่ผ้าม่าน วันนี้มาตรงนี้ซะหน่อย อุปกรณ์การเรียนเพียบ เย็นสบายด้วยอยู่ข้างนอก ลมพัดวีวีค่ะ นั่นภูผาแอก รอบรั้วโรงเรียนบ้านกกอก ไม่ได้เรียน ปิดเรียนแล้ว ปิดแล้วอ่ะ ก็รกอะ ธรรมดามันก็ต้องเรียนเนาะ แต่คนเรียนมันน้อยน่ะ ก็เลยปิดลงค่ะ ทางเข้าบ้านเรา ตรงนี้ถึงเวลานั้นก็มาขุดจิโป่ม สนามกีฬามันกว้างเด้ จิ้งหรีดมันอยู่ให้เราขุดอะ โรยขี้ทรายตรงนี้ก็ได้ กกไม้ใหญ่เยอะแยะ นี่ก็ภูเหล็กไฟ ตรงนี้เลยค่ะ ภูเหล็กไฟ ตรงโรงเรียนขึ้นนี่เลย ใกล้ๆ ไม่ได้ไกลนะ แดดมากเลยตอนนี้ แต่ยายก็จะไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งก็จะกลับ เดี๋ยวทำคลิปก่อน เลาะโรงเรียน ถ่ายวิวให้เอฟซีเบิ่งก่อน อันนี้นักกีฬาเขาก็มาเตะฟุตบอลอยู่ทุกวันอะ พักเนี้ย ตั้งแต่เลไปกรุงเทพยังบ่เห็นเขามาเตะนะ ค่ะ นี่ตรงภูเหล็กไฟนะคะ เห็นไหม มันแดด แดดมากเลย ตอนนี้ดอกกระจอกดอกกระเจียวก็อาจจะออก แต่ว่ามาชุดนี้มันไม่ได้ไปเก็บดอกกระเจียวแล้ว มาชุดนี้ เดี๋ยวว่างๆ ค่อยมาเก็บอยู่ตรงหัวโรงเรียนเนี่ย เขาบอก ดอกกระเจียวเยอะเขาว่า แต่กว่าจะขึ้นไปโน่นนั้นโหเมื่อยนะ มันไกลค่ะ ขึ้นตรงนี้มันชัน ชันมากขึ้นตรงที่เนี้ย ต้นจำปาก็เยอะแยะ ตกกกกระบกไง ตรงที่พระอาจารย์พลเคยมานั่ง ตรงนี้แหละที่พระอาจารย์มานั่ง นี่ก็ภูผาแอกค่ะ นี่ภูผาแอกค่ะ ทางเข้าบ้าน ถ่ายรอบๆ ให้เบิ่ง ต้นไม้เขียวขจี ฝนตกมาแล้วก็ต้นไม้ ต้นบกอะไร นี่ต้นบกนะคะ เสียงนกเสียงกาก็ร้องกา กา กา มันเป็นธรรมชาติของบ้านเราเนาะ โรงเรียนนี่ก็กว้างค่ะ สนามกีฬา จุดทางเตะฟุตบอล กว้างมากค่ะ พัฒนา ถ้าพัฒนาดีๆ ก็น่าอยู่ดอก แต่นี่เขาปิดแล้วไม่พัฒนา ปิดสนิทแล้วค่ะ ก็เลยไม่พัฒนาเท่าไหร่ ต้นไม้นั่นก็บังพระ บังพระพุทธรูป มีคนดูแลคือว่านะ ก็ไม่ได้มาเรียนแล้วนะ ก็เลยทำรกเป็นป่า ถนนหนทางใกล้ถนนค่ะ ดอกไม้ดอกจำปา ดอกลีลาวดีเยอะแยะ บรรยากาศแบบนี้แหละบ้านกกอกนะคะ อยู่ติด อยู่หุบภูเขาค่ะ ภูเขาล้อมรอบค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ ยามหาเห็ดระโงก โอ้โห ออกถ้าได้ภูเหล็กไฟเนี่ย จริงๆ ภูอื่นก็ไม่ออกเท่าภูเหล็กไฟ งึดหลาย อะไรก็ดีอยู่ภูเหล็กไฟ อันนี้ขึ้นไปวังเวงค่ะ ขึ้นไปภูเหล็กไฟนี่โคตรวังเวงเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ยายจะมานั่งสมาธิอยู่นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ